อยากจะให้มานะครับอ่ะ ตามเพื่อนเข้ามาเลยอ่ะขณะนี้นะครับคุณครูนะครับกำลังบันทึกนะครับหน้าจออยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณครูอยากจะเอ่อบอกนักเรียนว่านะครับต้องมีมารยาทในการเรียนห้องเรียนออนไลน์นะครับและนะครับนักเรียนจะต้องนะครับไม่ใช้คำหยาบนะครับอ่ะทุกคนเปิดกล้องเลยครับเปิดกล้องโชว์หน้าทักทายสวัสดีครับสวัสดีค่ะเลย อ่ะลองเปิดกล้องสิลูกเปิดกล้องทักทายนะ เดี๋ยวใครไม่เปิดกล้องนะ ทำไมเงียบฉี่แบบนี้
คะครูคะไม่สะดวกใช่ไหมไม่อยากเปิดกล้อง
เปิดกล้องทักทายเดี๋ยวนี้แว็บเดียววิเดียวฟึ้งเสร็จเอาเร็ว
นิดเดียวใช่ไหมคะ
เร็วเร็ว
สภาพหน้าไม่สามารถเปิดได้ค่ะ
จ้า เอาเร็วๆลูกเร็วๆเราอย่าไม่อะไรอยู่ เอาถ้างั้นเปิดไมค์เปิดไมค์ทักทาย
แป๊บเดียว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเค
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัส
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนอ่ะเพื่อนเข้ามาเรื่อยๆแล้วอ่ะวันนี้นะครับเราเรียนคาบเรียนที่สองเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตทบทวนงานก่อนแต่จะไม่สั่งเพิ่มนะครับมันจะมีงานอยู่หนึ่งชิ้นนะที่คุณครูให้แคปหน้าจอครั้งที่แล้วนะเป็นงานชิ้นแรกที่คุณครูสั่งก็คือนะครับคุณครูให้นักเรียนตั้งสมมุติฐานห้าข้อจากรูปภาพเป็นโบราณสถานต่างๆเช่นวัดพระศรีสันเพชรหรืออะไรต่างๆนานาให้นักเรียนตั้งคำถามเชิงประวัติศาสตร์อันนี้นักเรียนทราบงานนี้แล้วใช่ไหมลูกห้าคำถามที่เป็น mind map นะไหนใครทราบแล้วยกมือ
ครูครับสวัสดีครับครูครับสวัสดีครับ
ไหนอ่ะไหนใครทราบแล้วยกมือ
สวัสดีครับ ยกมือยังไงครับ
อ่า อดิศรเราจะไม่พูดแทรกเวลาที่คุณครูพูดนะครับถ้าใครอยากอยากรู้ยกมือกดที่ฟังก์ชันมือนะครับ
กดกดยิกยิกได้ไหมครับ
อ่าปิดไมค์ลูก อ่าโอเคเอามือลง อ่าอดิศรปิดไมค์ก่อนนะครับ อ่ะจ้ะและวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนถึงจริงๆขั้นตอนทางประวัติศาสตร์มีทั้งหมดห้าขั้นตอน อดิศร คุณครูกำลังบันทึกหน้าจออยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความร่วมมือตอนนี้คนที่ยกมือค้างเอามือลงลูกกดที่ฟังก์ชันมือเหมือนเดิมนะ อ่ะขอบคุณครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์มีห้าขั้นตอนหนึ่งคือการตั้งชื่อเรื่องเมื่อตั้งชื่อเรื่องแล้วเราก็ต้องหาหลักฐานเมื่อเราหาหลักฐานแล้วเราต้องตีความหลักฐานเมื่อตีความหลักฐานแล้วเราก็ต้องเอามาประเมินและทำการสรุปผลนะครับวันนี้เราจะเรียนขั้นตอนที่สองก็คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ในกิจกรรมในวันนี้นะครับเราจะนะครับ ใช้นะครับเป็น สไลด์เนาะเดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอแล้วก็ดูหน้าจอไปด้วยถ้าคิดว่าสำคัญนักเรียนสามารถแคปได้เลยนะครับ ไม่มีการบ้านนะครับแต่เดี๋ยวอาจจะมีคำถามตอนท้ายคาบสักเล็กน้อยนะ อ่ะ ตอนนี้นะครับคุณครูได้เปิดมานะครับถึง ชั่วโมงที่สองของเรานะ อ่ะนี่คือนะครับขั้นตอน นะทางประวัติศาสตร์หนึ่ง กำหนดหัวเรื่องสองรวบรวมข้อมูลสามประเมินคุณค่าและสี่ตีความห้าวิเคราะห์นะครับอยากรู้เรื่องอะไรจะต้องรู้ก่อนว่าเรื่องนั้นเนี่ยเราจะตั้งชื่อว่าอย่างไรเช่นนะครับ อยากรู้เรื่องอ่ะคุณครูขอยกตัวอย่างเรื่องราวปัญญาอ่อนเลยแล้วกันอยากรู้ว่าผีในโรงเรียนมีจริงหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นการกำหนดหัวข้อว่าผีในโรงเรียนมีจริงหรือเปล่า ขั้นตอนที่สองนักเรียนอยากจะรู้ว่าจริงหรือไม่นักเรียนจะไปเชื่อเลยไม่ได้นักเรียนก็ต้องรวบรวมข้อมูล เธอก็จะต้องไปหาหลักฐานมาอะไรอย่างนี้นะครับคุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างปัญญาอ่อนแบบนี้เลยนะแต่ในวันนี้เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องของการรวบรวมข้อมูล วิธีการทางประวัติศาสตร์สอนให้นักเรียนเป็นนักสืบนะครับแล้วก็ไม่เชื่อเลยเราจะไม่หูเบานะครับแต่นะครับถ้านักเรียนอยากจะเป็นคุณหมอแพทย์พยาบาลนักเรียนต้องเก่งวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับขั้นตอนพวกนี้คือขั้นตอนการจับเท็จนะครับใครพูดถูกใครพูดโกหกนี่คือขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ซึ่งครั้งที่แล้วมันคือการตั้งชื่อเรื่องจากจาก ข้อสงสัยในหลักฐานทางประวัติศาสตร์วิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่น่าเบื่อถ้านักเรียนไม่ชอบเกี่ยวกับของเก่าหรือไม่ชอบเกี่ยวกับการอ่านนะลูกเพราะว่าถ้าเราเนี่ยเอ่อ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราจะรู้สึกไม่อินกับมันแล้วก็จะมีคำถามว่าเรียนไปทำไมเรื่องเก่าๆจะต้องรู้ด้วยเหรอเอออะไรอย่างเงี้ยแต่วิชาประวัติศาสตร์มีความสำคัญถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์เราก็ไม่สามารถที่จะสร้างอนาคตที่ดีได้นะครับขนาดนักเรียนยังมีประวัติศาสตร์เลยเช่นประวัติส่วนตัวของนักเรียนแต่ละคนนะครับคุณครูไม่จำเป็นต้องมานั่งถามเธอว่าเธอชอบสีอะไรแพ้อะไรหรือเกิดวันที่เท่าไหร่จากประวัติส่วนตัวของเธอครูสามารถทราบได้ทันทีนี่คือประโยชน์ของประวัติศาสตร์และ ตำรวจได้นำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้ในการดำเนินโทษทางคดีถามว่าทำไมคุณครูถึงพูดแบบนี้ในการที่เขาก่ออาชญากรรมเช่นคดีฆ่าข่มขืนคดีรถชนคดีลักทรัพย์หรือคดีต่างๆเนี่ยตำรวจไม่ได้อยู่ในสถานที่เกิดเหตุเลยสักคนเดียว แต่ทำไมตำรวจถึงสามารถจับโจรได้ เพราะตำรวจใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์มาหาหลักฐานนะครับเขามีหลักฐานที่น่าเชื่อถือเขามีเครื่องจับเท็จนะครับสามารถที่จะรู้ได้ทันทีว่าสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไรนะครับอ่าวันนี้การรวบรวมข้อมูล ไหนใครรู้บ้างว่านะครับ ภาพบันทึกเนี้ยใครเป็นผู้วาด นักเรียนจ๋าได้ยินครูไหมลูก อ่าไหนใครรู้บ้าง
ได้ยินค่ะ
คุณครูเคยพูดชื่อนี้นะ ภาพเนี้ยใครเป็นคนวาด
มันไม่ขึ้น
ขึ้นไหม ขึ้นหน้าจอไหม คุณครูกำลังแชร์หน้าจออยู่นะ เห็นหน้าจอครูหรือเปล่า
เห็นค่ะ
จ้ะภาพเนี้ยใครเป็นคนวาดไหนใครรู้นี่มีเขียนอยู่ตั้งเยอะเนี่ยเขียนอยู่ข้างใต้เนี่ย
มองไม่เห็น
อ่ะเฉลยเลยแล้วกันนักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศสเขาชื่อมองซิเออร์เดอลาลูแบร์ หรือเรียกสั้นๆว่าเดอลาลูแบร์เขาเป็นคนวาดนะครับเกี่ยวกับ คนอยุธยาเธอเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมเขาไม่ใส่เสื้อนะครับผู้หญิงสมัยก่อนเขาไม่ใส่เสื้อแล้วชุดที่มันเป็นหมวกแหลมๆเหมือนศาลพระภูมิเจ้าที่เนี่ยคือชุดขุนนางของอยุธยา
เห็นค่ะ ทูตใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ชุดนี้
พวกทูตอืม
ใช่ถูกต้องอ่ะทีนี้ เอ่อเนื้อหาอย่างที่สองก็คือพระราชพงศาวดารนะครับฉบับพระราชหัตถเลขาคำว่าพระราชหัตถเลขาก็หมายถึงผู้ที่บันทึกเรื่องราวต่างๆน่าเชื่อถือนะครับเพราะคนที่สั่งให้บันทึกนะครับจะเป็นพระมหากษัตริย์อ่ะเดี๋ยวใครเปิดไมค์อยู่ปิดไมค์ก่อนลูกเสียงพัดลมเข้ามา โอเคต่อไปอันนี้คือจิตรกรรมฝาผนังวัดสุวรรณดาราดุสุวรรณดารารามนะครับไหนใครรู้บ้างว่าจิตรกรรมฝาผนังนี้ถูกเล่าเรื่องอะไร น่าจะเป็นช่วงไหน
สามก๊กครับสามก๊กสามก๊ก
สู้รบ
เอ่อนักเรียนต้องตอบโดยมีวิจารณญาณนะครับถ้านักเรียนไม่ตอบโดยใช้วิจารณญาณเนี่ยมันจะเรียนประวัติศาสตร์ไม่ได้แล้วเราไม่ได้มาเรียนเล่นๆกันนะครับอดิศรลูกจะต้องพิจารณาเลยคนที่โพกหัวนี่คือพม่าคนที่ใส่หมวกพระมาลานี้คือฝั่งไทยแล้วใครที่ไปกระทำยุทธหัตถีที่ทุ่งลาดหญ้า ยุทธหัตถีคือการชนช้าง ช้างเนี่ยเวลาพระมหากษัตริย์ขึ้นขึ้นทรงช้างจะไม่ใช้ดาบแต่จะใช้ง้าวเห็นไหมครับเพราะมีความยาวที่สามารถจ้วงฟันคอได้ อ่ะอันนี้นะครับครูใบ้ให้แล้วเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทุ่งลาดหญ้าด่านเจดีย์สามองค์เป็นศึกสงครามระหว่างประเทศอะไรกับประเทศอะไร
พม่ากับไทยหรือเปล่า
อ่าใช่พม่ากับไทยแล้วใครรู้ลึกไปกว่านี้ว่าเป็นจุดระหว่างใครกับใครที่ทำศึกกัน
พระนเรศวรครับ
พระนเรศวรมหาราชถูกต้องเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับวัดพระศรีสรรเพชญครั้งที่แล้วที่คุณครูเคยได้ให้นักเรียนเนี่ยได้ตั้งชื่อนะครับทางประวัติศาสตร์วัดพระศรีสรรเพชญนะครับก็เป็นวัดโบราณนะ สิ่งเหล่านี้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดอันแรกเป็นภาพวาดของราชทูตฝรั่งเศสอันที่สองเป็นพระราชพงศาวดารฉบับราชหัตถเลขา เดี๋ยวคุณครูรับเพื่อนแป๊บนะลูก อ่าสวัสดีมาริสาด้วยนะครับตอนนี้คุณครูกำลังคุยถึงหัวข้อที่สองนะครับเกี่ยวกับนะครับเอ่อ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยเป็นภาพวาดของราชทูตอันที่สองเป็นพระราชพงศาวดารที่พระมหากษัตริย์ให้เขียนอันที่สามเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่เกิดขึ้นที่ฝาผนังวัดและอันที่สี่ก็คือเป็นเทวสถานหรือเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็นวัดเป็นโบราณสถานนะครับ อ่ะกิติพัฒน์เข้ามาแล้วนะเดี๋ยวคุณครูเช็คชื่อเรื่อยๆนะครับ นักเรียนพยายามเข้าให้ให้ให้ตรงเวลานะลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะขาดตอนเวลาที่คุณครูสอนนะครับ
ครับครูครับอดีเทพอยู่กับผมนะครับ
เอาอดิเทพไปสอนอยู่ด้วยกันนะโอเค นะครับเมื่อเรานะครับ
สวัสดีครับ
มีการรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับการรวบรวมหลักฐานเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับหัวข้อที่เราสงสัยเช่นเราสงสัยเรื่องนั้นเราจะต้องรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาให้ได้มากที่สุดเมื่อเรารวบรวมหลักฐานแล้วนะครับเราก็จะต้องมาประเมินความเก่าความใหม่ของหลักฐานความน่าเชื่อถือของหลักฐานเพราะหลักฐานใหม่กับหลักฐานเก่าก็มีความน่าเชื่อถือที่แตกต่างกัน วิชาประวัติศาสตร์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามหลักฐานที่ขุดค้นพบนะครับ เกณฑ์การจำแนกหลักฐานทางประวัติศาสตร์นี่คือหัวใจของวันนี้ นะเขาจะจำแนกออกเป็นสองหัวข้อหนึ่งก็คือการบันทึกของหลักฐานนะครับที่มันเป็นอักษรนะต่อไปก็คือจำแนกอันที่สองคือความสำคัญของหลักฐาน นะ อันแรกเลยก็คือการบันทึกของหลักฐานเนี่ยหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่นศิลาจารึกภาพวาดบนฝาผนังถ้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านการขีดเขียนนั่นคือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับสองคือหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรเช่นสิ่งก่อสร้างโบราณสถานอย่างเงี้ยมันไม่มีตัวอักษรแต่มันเป็นการก่อสร้างขึ้นมาเลยเครื่องปั้นดินเผาอย่างเงี้ยหรือแม้แต่เครื่องทองลายทองลายกระเบื้องอย่างเงี้ย นะครับก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรลายลักษณ์อักษรคือการบันทึกนะครับต่อมานะครับความสำคัญของหลักฐานหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองคำเหล่านี้นักเรียนหลายๆคนสงสัยมากชั้นต้นคืออะไรแล้วชั้นรองคืออะไรชั้นต้นก็คือหลักฐานที่เกิดขึ้นมา เป็นอันดับแรก หลักฐานชั้นต้นเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือเช่นเราเห็นกับตาเป็นบุคคลที่หนึ่งต่อมาหลักฐานชั้นรองเนี่ยคือหลักฐานที่ผ่านเรื่องเล่ามาแล้วหนึ่งคน หลักฐานชั้นรองเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่าหลักฐานชั้นต้นเพราะ คนที่มาเล่าเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญในการปรุงแต่งเพิ่มเติมนะเออแค่นั้นนะครับเช่นหลักฐานชั้นต้นอาจจะยกตัวอย่างปัญญาอ่อนอีกหลักฐานชั้นต้นก็บอกว่า เออ ฉันรู้สึกขนลุกเมื่อฉันเดินมาที่โรงเรียนหนองบัวสมมุตินี่เป็นหลักฐานชั้นต้นแต่หลักฐานชั้นรองครูก็ไปเล่าให้กับอีกคนนึงฟังอีกคนนึงก็ไปเล่าอีกคนนึงฟังเธอครูปูเจอผีนะเป็นผีแบบน่ากลัวมากเลยครูปูนอนไม่สบายอยู่สองวันเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับมันก็จะมีการเติมสีเติมแต่งไปนะครับเพราะฉะนั้นนักประวัติศาสตร์ที่ดีหรือนักสืบที่ดีห้ามเติมแต่งข้อมูล เราจะต้องรู้มาอย่างไรแล้วพูดไปอย่างนั้นนะครับก็ให้แนวคิดไว้นิดนึงนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูหัวข้อแรกหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรอันนี้คือจำแนกจากการบันทึกก่อนนะลูกอันกลุ่มใหญ่เขาบอกว่าเป็นหลักฐานที่มีการบันทึกบอกเล่าเรื่องราวต่างๆถ้าเราดูในปัจจุบันนี้หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่นหนังสือเรียนนะครับเช่นสมุดนะครับสมุดอะไรต่างๆเป็นลายลักษณ์อักษรที่มีลายมือต่อไปที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรก็เช่นวัดโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือโบราณสถานศาลหลักเมืองเป็นต้นนะครับ สำหรับที่คุณครูได้อธิบายไว้ว่าหลักฐานชั้นต้นเห็นไหมเขาบอกว่า เป็นประสบการณ์ตรง คนที่อยู่ในชั้นต้นก็คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ คำถามต่อไปเอาคดีลุงพลกับน้องชมพู่และตำรวจก่อน คนที่เป็นหลักฐานชั้นต้นก็คือลุงพลกับน้องชมพู่เพราะว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์แต่คนที่เป็นหลักฐานชั้นรองคือตำรวจเพราะมันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ลุงพลฆ่าน้องชมพู่โอเคนะครับหลักฐานชั้นรองก็คือเกิดขึ้นภายหลังแล้วก็คือเรื่องเล่าจากหลักฐานชั้นต้นอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างไปในเบื้องต้นนะครับอ่าไม่ต้องไปสนใจใบงานเพราะจะไม่ให้ทำนะครับเพราะรู้สึกเหนื่อยแล้วนะอ่ะทีนี้เราลองมาดูสิลูกว่าภาพแรกนะจดหมายเหตุของมองซิเออร์เดลาลูแบร์ถ้าเราจะเปรียบเทียบตามความสำคัญของหลักฐานเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานชั้นรอง ถ้าไม่ตอบจะมีการบ้านนะ
ต้นครับ
เออ
เป็นหลักฐานชั้นต้นใครเป็นคนตอบรายงานชื่อมาลูก
กิติพัฒน์พรหมชาติครับ
เยี่ยมมากต่อมานะครับพระราชพงศาวดารถ้าเปรียบเทียบตามความสำคัญของหลักฐานเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานชั้นรอง
ลองครับลองลองลอง
ชั้นรองค่ะ
ใครเป็นคนตอบว่าหลักฐานชั้นรอง
จะลอง
ผมครับผมผม
ดิสอนครับ
มาริสาค่ะ
อดิศรนะครับหลัก
รีสอร์ทครับ
หลักฐานชั้นทำไมถึงคิดว่าเป็นหลักฐานชั้นรอง
เพราะมีเขาจะ
<laughs>
ไม่มีอักษรค่ะ
บันทึกครับ
เพราะ เพราะอะไร
เพราะไม่มีตัวอักษรค่ะ
เพราะนั่นแหละครับ
เพราะเพราะผมตอบไปอย่างนั้นแหละครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าราชหัตถเลขาเวลาเขาเขียนเขาอยู่ในเหตุการณ์ไหมลูกเขาฟังเรื่องเล่ามาจากพระมหากษัตริย์แล้วเขาก็เขียนจากที่พระมหากษัตริย์เล่าแสดงว่าราชหัตถเลขาเขาอยู่ในเหตุการณ์ไหม
มั่วครับ
มันไม่อยู่ครับไม่
ไม่อยู่
ไม่อยู่
อยู่ครับ
ไม่ได้อยู่แสดงว่าราชหัตถเลขาฟังเรื่องเล่าแล้วเขียนลงไปในพระราชพงศาวดารใช่หรือไม่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อราชหัตถเลขาเขาเขียนไปในราชพงศาวดารแสดงว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือชั้นรอง
ลองครับลอง
ลองค่ะ
นี่คือเหตุผลในการตอบนะครับโอ้ชื่นใจจังเลยแบบแบบนี้เราไม่ต้องทำการบ้านแล้วเพราะว่าครูไม่สั่งงานถ้าเราให้ความร่วมมือกันแบบนี้นะ
โอเคครับโอเคครับ
มีคนเก่งๆต้องเอาคนนี้แหละครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมีการบ้าน นะอ่ะทีนี้เรามาดูภาพที่สามก็คือนะครับเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะ เอ่อเกี่ยวกับพระนเรศวรกระทำยุทธหัตถีอันนี้เป็นหลักฐานชั้นต้นหรือเป็นหลักฐานชั้นรอง
ลองครับ
หลักฐานชั้นรองคำถามต่อไปคือทำไมถึงตอบว่าชั้นรองคนที่เขาวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังเขาเกิดทันสมัยพระนเรศวรไหม
เกิดไม่ทันครับเกิดไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทันเพราะว่าภาพนี้เป็นภาพลงสีไม่ได้มีมาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์แน่นอนอย่างดีก็แค่รัตนโกสินทร์ เขาจำมาหรือเขาอาจจะเห็นมาจากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่มันเก่าแล้วเขาก็มาเติมสีเอาเองใครจะไปนึกออกว่าทหารมันจะต้องโพกผ้าสีชมพูใส่เสื้อสีเขียวเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นหลักฐานชิ้นนี้เป็นหลักฐานชั้นรอง ต่อไปหมายเลขสี่วัดพระศรีสรรเพชญเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานชั้นรอง
ต้นครับต้นรักฐานนั้นต้นครับ
ชั้นต้นค่ะ
ชั้น
ต้น
ทำไม
ต้นค่ะ
ครับต้น
ถึงคิดว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นครับ
มีมีอยู่จริงครับ
หืม ทำไมถึงคิดว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นไหนใครให้เหตุผลครูได้
เป็นสิ่งก่อสร้างไม่ได้ถูกเล่าต่อหรือเปล่า
ถูกต้องนะครับเพราะเขาสร้างขึ้นมาดุ่มๆเลยแล้วเขาก็นับอายุตามการก่อสร้างใครเป็นคนตอบนะครับเมื่อกี้
พัชรินครับพัชริน
พัชรินค่ะ
อ่าเยี่ยมมากแสดงว่าลูกเริ่มมีวิธีการทางประวัติศาสตร์แล้วนะครับต่อมาคุณครูใช้คำถามเดิมแต่เป็นลายลักษณ์อักษรกับไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะ เมื่อกี้เป็นความสำคัญนะลูกนะตอนนี้เรามาใช้ความเป็นอักษรกับไม่เป็นอักษรนะครับ จดหมายเหตุมองซิเออร์เดลาลูแบร์ภาพแรกเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษร
เป็น
ตอบเรียนกับครูตอบมั่นใจเขาใช้ปากกาวาดไหมอะ
เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะค่ะ
ถูกต้องเห็นไหมครับมีอักษรภาษาอังกฤษหรือแม้แต่เป็นภาพวาดเนี่ยถือเป็นถือว่าเป็นลายลักษณ์อักษรแม้แต่ลายเซ็นเธอก็ยังเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับต่อมาพระราชพงศาวดารซึ่งเป็นหลักฐานชั้นรองเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรไหม
เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ
เยี่ยมมากตอบด้วยความมั่นใจต่อมานะครับภาพวาดฝาผนังจิตรกรรมตัวนี้เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่
เป็นครับเป็นครับเป็นครับ
เป็นค่ะเพราะว่าเป็นวาด
เขาเธอนึกออกเลยว่าเขาจะสร้างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรได้เขาต้องใช้พู่กัน
เป็นค่ะ
ปากกาหรืออะไรที่มันเขียนได้
อันนี้ก็เขียนไม่ใช่เหรอคะระบายสี
นะครับ ถูกต้องเป็นลายลักษณ์อักษรนะเนี่ยภาพ ภาพก็ถือว่าเป็นสัญญาหรือเป็นลายลักษณ์อักษรต่อมาอันสุดท้ายวัดพระศรีสรรเพชญเป็นลายลักษณ์อักษรไหม
ไม่เป็นไม่เป็น
เป็นครับเป็นครับ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเพราะเป็นสถานที่ก่อสร้างเป็นเป็นโรงเรียนเป็นวัดเป็นอะไรแบบนี้เพราะ เขาไม่ได้มี อักษรนะครับ เอ่อนักเรียนอย่ายกมือเล่นนะลูก อ่ะโอเค น่าจะวันนี้น่าจะหมดแค่นี้เพราะว่าคุณครูจะไม่ให้การบ้านนะ
เย่
อ่ะ แค่นี้แหละแค่นี้แค่นี้เอ่อทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนกันนะครับสรุปบทเรียนกัน นะ อ่ะวันนี้นะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องได้กลับไปนะครับก็คือนะครับขั้นตอนที่สองอย่างที่คุณครูบอกวิธีการทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นตอน มีกี่ขั้นตอนลูก
ห้าห้าค่ะขั้นตอนค่ะ
มีห้าขั้นตอน อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องแรกก็คือการตั้งคำถามและสมมุติฐานทางประวัติศาสตร์ อันนี้มีการบ้าน แต่อันที่สองเมื่อเราตั้งคำถามแล้วเราจะต้องมาตีความหลักฐานจากหลักฐานที่เราหามา ข้อคิดสำคัญในกิจกรรมวิชาประวัติศาสตร์ชั่วโมงที่สองเกี่ยวกับเรื่องหลักฐาน ครูอธิบายให้นักเรียนฟังว่าหลักฐานแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ กลุ่มแรกก็คือใช้ตัวอักษรหรือลายลักษณ์อักษรเป็นเกณฑ์ และกลุ่มที่สองคือใช้ความสำคัญของหลักฐานเป็นเกเป็นเกณฑ์ กลุ่มแรกนะครับก็คือให้พิจารณาเลยว่าถ้าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรจะประดิษฐ์หลักฐานนี้ขึ้นมาได้จะต้องใช้ปากกาหรือจะต้องใช้อุปกรณ์การเขียนแม้แต่สิ่วที่ตอกลงไปบนหินให้มันเป็นสัญลักษณ์ก็ใช่ภาพวาดก็ใช่นะครับให้นักเรียนพิจารณาเลยว่ามันเป็นลายลักษณ์อักษรคืออักษรตัวขยึกขยือหรือภาพวาดใช่ทั้งหมด ที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรให้นักเรียนนึกถึงหลักฐานที่เป็นสมบัติ สร้อยเครื่องประดับ ขวดน้ำจานเครื่องใช้แม้แต่ก่อสถานที่ก่อสร้าง อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นสถานที่ก่อสร้างต่างๆนี่คือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าก็ข้างในมันเขียนแต่เราไม่ได้นับข้างในถ้าข้างในก็คือจะบอกว่าเป็นจิตรกรรมนะครับแต่นี่เราให้โฟกัสถึงตัวสถานที่ก่อสร้าง นี่คือกลุ่มที่หนึ่งใช้ตัวอักษรเป็นเกณฑ์ต่อไปกลุ่มที่สองแบ่งตามความสำคัญของหลักฐานหลักฐานที่เกิดขึ้นแบบเห็นกับตาเห็นกับลูกตานั่นคือเรียกว่าหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นต้นเป็นชื่อเล่นแต่ถ้าเกิดเรียกชื่อจริงให้เพราะเพราะเขาชื่อน้องปฐมปฐมภูมิ นะชื่อเล่นชื่อน้องชั้นต้นคือฉันอยู่ในเหตุการณ์ ใครก็รู้ดีกว่าฉันไม่ได้เพราะฉันเห็นมากับตาต่อมานะครับหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือน้อยกว่าหลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานชั้นรอง ชื่อเล่นเขาชื่อน้องรองแต่ชื่อจริงเขาชื่อน้องทุติยภูมิ น้องทุติยภูมิเนี่ยเป็นการที่ มีคนมาเล่าให้ฟัง นะครับหลักฐานเนี้ยเชื่อได้ครึ่งหนึ่งเขาจึงบอกว่าให้ฟังหูไว้หูแต่ถ้าสามคน เล่าแล้วมีความจริงเหมือนกันแสดงว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงจำครูไว้นะเวลาจะเชื่ออะไรจากใครเนี่ย ให้ถามคนสามคนถ้าทั้งสามคนนั้นตอบแบบเดียวกันแสดงว่าเป็นเรื่องจริงนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ
แล้วเขา ครับ
ครับลูก
แล้วเขาถ้าเขาว่าเตรียมกันสามคนอะแล้วเขาตอบเหมือนกันหมดเลยครับ
เราต้องมีวิธีไม่ให้เขาทันตั้งตัวเตรียมกัน
อืม
ใช่
ครูคะครูคะ
นักเรียนนักเรียนรู้ไหมอ่าว่าไงลูกอ้าวไหนใครสงสัยยกมือก่อนถาม
แล้ววัน แล้ววันนั้นน่ะคือพวกหนูอะก็สงสัยว่าไปเรียนตึกไหนแล้วเพื่อนก็บอกทุกคนว่าไปเรียนตึกชมพูแต่พอมาเนี่ยโดนตีอะ
มีอะไร
ใช่ครับ
ตีอะไรวะ
ที่ว่าครูจะตีพวกหนูอ่ะแล้วก็ครูไม่ตีอ่ะ
อุ้ยครูครูพูดครูพูดไม่เพราะครูพูดไม่เพราะตีอะไรครับ
เอ๋
ครูพูดไปหลายคำแล้วค่ะ
<laughs>
ฮะ
อ่ะ
อ้าว
แล้ว
พูดไป
เราเรา
ครูเป็นคนคน
หลายคำ
เราอย่าเพิ่งนอกเรื่องลูกเดี๋ยวเราจะได้ไปมีไปเรียนวิชาอื่นต่อเดี๋ยวตอนบ่ายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ยกผลประโยชน์ให้กับนักเรียนเพราะคุณครูมีการประชุมนะครับนักเรียนไม่ต้องเรียนนะครับไปนอน
เดียวอ่ะ
นี่
ให้สบายใจนะอ้าวใครมีอะไรสงสัยยกมือลูกแล้วเดี๋ยวครูจะเรียกชื่อให้ตอบให้ถามครูนะครับ
ครูคะยกมือครูก็ไม่เห็นแล้วค่ะตอนนี้หนูก็ยกมืออยู่
เนี่ยครูยกมือแล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์ยกมือนะลูก
อ๋อ
อ่าเนี่ยเหมือนอดิศรเนี่ยเขายกมือนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าอ่ะ
แบบนี้หรือเปล่า
พัชรินยกมือเนี่ยมาริสาลองกดที่สัญลักษณ์มือแล้วยกมือสิครับแล้วก็ค่อยๆถามต่อไปเป็นมารยาทห้องเรียนนะ
อืมกดแล้วครับ
อ่ะสุภัตราถามอะไรไหมลูกหืม
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อ๋ออันอันนี้ไปได้เลยนะครับไม่ต้องขออนุญาตเพราะบ้านเธอนะ อืม อ่ะเอามือลงยังไงกดที่อันเดิม นะครับก็ขอบคุณนักเรียนนะครับที่มีความสม่ำเสมอในการเข้าเรียนคุณครูจะเช็คชื่ออีกหนึ่งรอบแล้วจะทำการปล่อยออกจากห้องนะครับ เอ่อนักเรียนความเป็นเลิศของมสองนะครับต้องอยู่กับครูเหมือนเดิมนะครับแต่ชุมนุมนะครับเขาจะให้เลือกใหม่นักเรียนชั้นมสอง
เรียน
เอ่อทราบหรือยังว่าจะต้องเลือกชุมนุมมีกี่ชุมนุมหรือชุมนุมอะไรบ้างยังไง
แก้ว
ทราบแล้วค่ะ
ทราบแล้วค่ะ
โอเคเตรียมเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องอาจจะต้องเลือกชุมนุมแบบ
ไม่ทราบครับ
ไม่ได้มาโรงเรียนน่ะนะรักษาสุขภาพแล้วอย่าไว้ใจใครนะครับออกจากบ้านต้อง ระวังตัวนะลูกนะเพราะว่าเรื่องของโควิดเนี่ยครูครูก็กลัวนะ ทุกคนกลัวขนาดครูฉีดวัคซีนแล้วนะลูกอาการของครูอันนี้คุณครูขอเล่าได้ไหมมันมันจะไม่เสียเวลาใช่ไหม
ไม่ครับ
ได้ครับ
อ่ะ คนที่ฉีดวัคซีนกลับมาแล้วไม่สบายเป็นไข้นักเรียนต้องดีใจไว้นะครับเพราะภูมิคุ้มกันโควิดนักเรียนกำลังจะขึ้นมานักเรียนต้องเป็นไข้แต่ถ้าเกิดใครฉีดแล้วไม่เป็นอะไรเลยแสดงว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายเธอไม่ตอบสนองต่อวัคซีน ครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นยังไงเพราะครูก็เพิ่งเคยฉีดเข็มแรกในชีวิตก่อนที่ครูจะฉีดครูก็นอนไม่หลับ นะครูก็เลยไปที่โรงพยาบาลแล้วเขาก็ฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ครูอาการของครูคือครู ไม่ได้มีอาการไม่สบายแต่ครูท้องเสียลูกหนึ่งอาทิตย์ นี่ครูเพิ่งหายจากอาการท้องเสียครูว่าครูน่าจะโดนโควิดตัวท้องเสียเพราะโควิดมันมีหลายอาการนะมันมีอาการไม่ได้กลิ่นมันมีอาการไม่ได้รสมันมีอาการไข้หวัดมันมีอาการท้องเสียนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้คุณครูกำลังจะไปรับเข็มที่สองก็คือปลายเดือนนี้แล้วเขาก็บอกว่าเข็มที่สองมันจะแรงกว่าเข็มแรกแล้วก็มีข่าวว่า
ที่แตก
ก็ฉีดแล้วก็ดีกับฉีดแล้วก็ตายครูว่าถ้าเกิดครูฉีดแล้วตายขึ้นมาครูคงเครียดอะนะเพราะ
เดี๋ยวผมไปบวชให้ครับ ผมบวชให้ครับ
นักเรียน นักเรียนทะทะลึ่งทะลึ่งคือไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าครูอ่ะยังไม่ตายก่อนครูมั่นใจนะถึงแม้ครูตายแล้วครูก็จะมาสอนดีไหม
คุณอย่าไปฉีดเลยเชื่อผม
ไม่เป็นไรค่ะ
อย่าไปฉีดเลย
หยอกเล่นนะครับอ่ะเราเราไม่รับวัคซีนอ่ะดีแล้วลูกนะพยายามพยายามอย่าไปเสี่ยง อย่าไป อะไรกับใครคือคือเธอจะไปไหนเธอต้องคิดแล้วว่า ฉันจะรีบไปรีบกลับ ไปที่จำเป็นจริงๆนะครับ หรือแม้แต่เพื่อน เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนแกจะไปติดมาตอนไหน เพื่อนรักนี่แหละ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาติดมาตอนไหนแล้วพออยู่ดีๆอาจจะติดมากับเพื่อนมากับอะไรเพราะตอนนี้มีคุณครูที่โรงเรียน ถ้าคุณครูจำไม่ผิดที่โรงเรียนหนองเสือไหมลูกคุณครูอะครูอะเป็นโควิด
ใช่ใช่ค่ะใช่
คือคือเธอโควิดมันติดทุกอาชีพจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรักษาสุขภาพนะครับอ้าวออกจากการประชุมได้เลยนะโอเคเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หรือวันที่มีเรียนนะครับ
รู้ดีจริง ครับ ถามหน่อยครับ ถามหน่อยครับ
อ่าบ๊ายบายอ่าถามอะไรลูก
แล้วแล้วเป็นเป็นเลิศนี่เรียนยังไงครับ
เป็นเลิศก็คืออาจจะเป็นวิชาที่